ตามปกติสัตว์ส่วนใหญ่หายใจทางปากครับ แต่ตัวอ่อนของด้วงดิ่งลายจุด ใช้หางและท่อหายใจดูดเอาออกซิเจนจากเหนือผิวน้ำ ในขณะที่ส่วนหัวนั้นสอดส่ายสายตาหาอาหาร มันเป็นสัตว์ที่คล่องแคล่วเพราะต้องใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในน้ำ และเป็นนักล่าที่น่ากลัวที่สุด และอันตรายที่สุดในโลกของแมลง มันชอบอยู่ในสระที่เงียบสงบ แต่น้ำในบริเวณที่ปีศาจตัวนี้ผ่านเข้าไป จะกลายเป็นเขตอันตรายทันที ถ้าน้องๆรู้สึกว่าสัตว์ตัวนี้ไม่กินพืชอ่ะ คุณคิดถูกแล้วครับ ตัวอ่อนของด้วงดิ่งลายจุดตัวนี้ท่าทางจะหิว ที่จริงน่ะมันหิวตลอดเวลาเชียว และการที่ถูกแมลงตัวนี้แทงไม่ใช่เรื่องสนุกแน่ ด้วยปอดที่อัดอากาศไว้เต็มที่มันสามารถดำน้ำลงไปได้ลึกและไล่จับเหยื่อได้ตามใจปรารถนา ลูกออสมีอยู่ทั่วไปครับแต่ว่าตัวมันลื่น และก้ามของแมลงตัวนี้มันก็เกะกะฆ่าไม่ถนัดนัก แต่ก็ไวพอจะจับตัวอ่อนของแมลงปอมากินได้ แต่แมลงปอนั้นย่อยยากครับ ได้จังหวะแทงลูกออสอวบๆได้อีกตัวนึง แม่ มีปัญหาอยู่ที่ว่าเนื้อเนี่ยจะต้องมีสลัดเป็นเครื่องเคียงซะด้วย และทั้งสองจานก็แยกกันไม่ออก ไม่มีทางที่มันจะถอนไม้น้ำได้ มันจึงต้องรอให้ลูกออสหยุดดิ้นซะก่อนนะครับ ด้วงดิ่งต้องใช้เวลานานกว่าที่จะคิดและความอดทนของมันก็ชักเหลือน้อยเต็มที เช่นเดียวกับเรี่ยวแรงของลูกออสนั่นแหละ เหตุผลหนึ่งที่ด้วงดิ่งชอบลูกอ๊อดมากมากก็เพราะว่ามันกินง่ายครับ จะเห็นว่ากรามของนักล่าน่ะยังไม่พัฒนาพอที่จะเคี้ยวหรือว่ากัดได้ เมื่อลูกอ๊อดสิ้นฤทธิ์ ด้วงดิ่งจะใช้ก้ามอันมหึมาของมันจิกลงไปบนลำตัวจนฉีกแล้วมันก็ดูดกินของเหลวข้างใน คล้ายๆกับดื่มซุปเย็นด้วยหลอดฟางทำนองนั้นนะครับ คุณได้เห็นกิจกรรมของเด็กแล้ว ทีนี้มาดูผู้ผู้ใหญ่ที่โตเต็มที่กันบ้างนะครับ แม่ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันซึ่งมาจากสัตว์ตัวที่เห็นเมื่อครู่ในสองสามเดือนต่อมาเนี่ย ที่ใต้น้ำทุกตัวรัวจะต้องหลีกให้ห่างจากพวกด้วงดิ่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวอ่อนหรือว่าตัวที่โตเต็มวัยแล้ว ทุกตัวรู้ทั้งนั้นนอกจากลูกปลาที่เลินเล่อตัวนี้นะครับ ถ้ามันคิดจะแหย่เจ้าด้วงดิ่งแล้วก็ มันกำลังเล่นเกมอันตรายซะแล้ว ด้วงดิ่งตัวเต็มวัยสามารถเขมือบกบได้ ลูกปลาตัวกระจิ๋วก็เป็นได้แค่ของว่างเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม บางทีวันนี้เจ้าด้วงดิ่งอาจจะไม่อยากกินปลาก็ได้ครับ อาจจะต้องออกแรงอีกนิดหน่อยแต่ดูเหมือนว่าลูกอ๊อดจะถูกปากเจ้าด้วงดิ่งมากกว่าเนาะ ต่างกับตัวอ่อนด้วงดิ่งที่โตแล้วเนี่ยมีวิธีกินที่ถูกแบบแผนกว่ามันใช้ก้ามจับเหยื่อไว้แล้วฉีดด้วยกรามอันทรงพลังของมันจากนั้นก็กลืนเนื้อที่ชุ่มฉ่ำลงคอไปเลย ดูเหมือนว่าความอยากอาหารของเจ้าด้วงดิ่งจะไม่มีวันจบ หลังจากกลืนลูกอ๊อดเข้าไปทั้งตัวแล้ว มันก็พุ่งออกไปหาเหยื่อตัวใหม่ ที่ใหญ่กว่าด้วย มันเกิดขึ้นบ่อยในโลกของแมลง ไม่ว่าจะเหนือน้ำหรือใต้น้ำ มักจะมีพวกที่ไม่พยายามจะหากินด้วยวิธีที่ซื่อตรงเสมอครับ เจ้าพวกนี้ชอบเตร่ไปเรื่อยๆจนพรรคพวกตัวอื่นจับเหยื่อได้มันก็จะพุ่งเข้าหาเพื่อจะกินของฟรี ไม่มีใครเห็นว่าสงครามแบบนี้เป็นเรื่องสนุกโดยเฉพาะลูกอ๊อด ในตอนท้ายก็ต้องมีฝ่ายหนึ่งที่แพ้ ได้ครึ่งท้อง ก็ยังดีกว่าอดนะครับ